ขึ้นไม่ได้เนี่ยกูเนี่ย
พี่ก็ขึ้นอีกฝั่งสิพี่มาขึ้นฝั่งสูงอ่ะ ไปไหน
ขึ้นฝั่งไหน
เอ้ยฝั่งนี้ก็ขึ้นได้เนี่ย ดูดิเขาเปิดโปรอ่ะเขาไม่ได้เหยียบบนใบบินอ่ะ โอ้ฟิสิกส์เกมนี้ต้องแก้แล้ว
พบศัตรู อ๋อเวลา ดู เวลา mark ไงวะ
ลงไหนอ่ะเบนซ์ชอบลงไหนอ่ะ
ได้หมดอ่ะ
ฮะ
จัดการ
ได้หมด
<laughs> เอากันกล้าจริงเหรอ มันไม่พอมั้ง
เนี่ย
ของไม่พอมั้ง
นี่ไงแถวนี้ไง
อ่ะไป
โดดแล้วบอกกูด้วยนะ
โด ด <laughs> อ๋อยัง
บอกกูด้วยนะ
พี่จะไปตรงนั้นจริงเหรออ่ะไปตรง
ไม่รู้แล้วแต่
อ่ะไป
โดดแล้วเหรอ
โดดแล้วพี่ พาลงเมืองเล็กผมก็ลง วงจบนี่อ่ะ
วงจบเรานี่แหละ พี่ต้องกดอะไรให้มันร่อนไม่ไกล
อาบน้ำรอได้เลยนะ ผมจบเรา
แล้วแต่ คนตั้งของผมเป็นแซด
พี่ตั้งไว้อะไรปกติอ่ะ
ปกติก็ control ไงพี่
พี่ตั้งสลับ C กับ Control ไว้ก็ต้องกด C ป่ะ
พี่ตั้งสลับ C กับ control แล้วตัวเดินพี่อ่ะ
ตาย
C ไงเดินอ่ะ
เดินตัว C พี่ก็กดตัว C อ่ะ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงยังไงเลยด้วยซ้ำน่ะ
พี่เลยนะ พี่ไม่ถึงอ่ะ
แต่กันไม่ชัดต้องการ
ไม่มีคนมึงจะเจอกันว่าชาติต้องการยังไง
อาบน้ำ
โอ้เราเทเกมแล้วดูดิ
เหนียวตัวมันยิงไม่ได้
พี่ เบน เทเกมอ่ะเล่นจบก่อนค่อยไปก็ได้
โอ้เจ็บ
อ่ะมาลงแย่งผมอีก
รู้ไหมล่ะ
<laughs> โอ้ผมก็นึกว่าไปไกลอ่ะ
กูไปไม่ถึงไง ก็บอกว่ากูไปไม่
แม่ง PUBG มีปืนแทบไม่มี
ก็มันไม่ drop ไง
พวกมายิงอะไรเกม
ไปเลย เจอปืนไอ้นี่อยู่กระบอกหนึ่ง เจอลูกโม่
โอ้โหผมนี่แบบ ฟ้าสั่งปืนมาให้อ่ะ
เหลือบ้าง
เหลือยูซี่อยู่ข้างบนพี่
พี่ก็เอาพี่มีเบอร์ริวอ่ะเห็นไหม
ผมมี AK แล้วพี่
เปลี่ยนกันเล่นได้ไหมที่ยิงเบอร์ริวไม่ได้อ่ะ
ได้เดี๋ยวผมโชว์เบอร์ริวสายโหด ยิง
อะไรวะ
แป๊บนึง
น่ามี M16 ด้วยพี่
ไปวิ่งเมื่อกี้เทเรมบอก
ใช่เสียงผมนี่แหละ ไม่ได้เล่นนานผมก็หลอนเป็นเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวพี่เข้ามาตอนไหนอะเอา Beryl พี่ทิ้ง Beryl มา พี่เอากระสุนไปเลย ผมเก็บตรงนี้ ห้องข้างล่างมี
เข็ม
M16 นะพี่
ไม่มีสโคปให้พี่เลยเหรอ
ไม่มีผมก็ไม่มีเนี่ย ผมก็เพิ่งได้จากพี่มานี่แหละ อ่ะแน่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 อ่ะพี่มาเอาโฮโลไป ข้างบนนะ
ลูกกระสุนด้วย
เนี่ย
16อยู่ไหนวะ
M16 อยู่ห้องข้างล่างอะพี่ แล้วหมวก2อยู่นี่นะ
16ไม่กว่า
อยู่ห้องข้างล่างพี่
คุณมาตอนที่ผม on fire เย็นๆนะ
อะไร
นอน
คุณออน
ถ้าคุณมาตอนเย็นๆ on fire
คุณเบน คุณบอก on fire on fire แต่คุณก็ไม่เล่นกับผมอ่ะ คุณไม่เล่นกับผมอ่ะ
สองสี่ผมเก็บสี่จัง
คุณไม่เล่นกับผมอ่ะ
หมวกสอง หมวกสองหรือหมวกหนึ่งเข็ม
หมวก 2พี่ในห้องน้ำ
ต้อง ผม
ในห้องน้ำนี่ข้างนอกข้างนอก
อยาก on fire ตอน
คุณไม่เล่นกับผมอ่ะ คุณจะมา on fire ยังไง
เกี่ยวเยอะไหม
กระสุนเขียวอยู่กับพี่โอชิก็กูไม่มี
อยากเป็นเบอร์รี่กับเยอะไม่สกาย
เฮ้ย กระสุน AK กูก็มีแค่125นัด135นัด
เปล่าเลย
70
คุณจะมาอย่างนี้ไม่ได้ คุณเบน คุณจะมาบูลลี่ผมไม่ได้ ถึงผมจะกลับมาเล่นนานๆกลับมาเล่นผมก็คมนะครับ
โอ้
ยิงยาเข้าฟุบฟับฟุบฟับเลย ยิงหญ้ายิงหินนะโคตรคมเลย
จ้า นี่คุณเพราะคุณเก่ง
เป็นแป๊บนึง เก็บไปไม่รอพี่เลยอ่ะ
เอ้า ผมนึกว่าพี่เก็บหมวกแล้วจะตามมาเลย
กูก็ตามไปนี่
ผมขอโทษ
วิ่งไม่รอกูไม่ห่วงกูเลยเหมือนกูเล่นมานานแล้ว
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ
กูเป็นเอ็กคูเซียอะไรเงี้ย ดูแลตัวเองได้
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องห่วง พี่ดูแลได้อยู่แล้ว
เก็บ6 เก็บ7
มีท้าย M4 อะไรเต็มเลย มีแม็กเสริมอยู่ตรงนี้ ตรงผมมาร์กอะ ข้างถังน้ำมันอะ
ตกด้วยไอ้แม่
น้อย เพราะ
ไปปะ
ได้ปืนเคาะ
16เดี๋ยวไปคอได้ เป็นเอาบ้างกระสุนเขียวอะได้ยัง
พอเลย
ฮะ
50ครับ40 เนี่ย
เอา ป่ะเอาป่ะ
เอา
ใช้ AK อยู่
กระสุน AK พี่ขอมั่งเบน
เอาไปหมดเลยอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปหมด
เออพอละ
เคพี่มี 90
เฮ้ยทำไมเบนมี skin เบอร์รี่วะ
ก็ผมเติมแหม
เอ้ย
เอาเบนมาข้างหลัง จริงๆ L16 เอาหมดเลย ที่มี มือจับนะโอ้ยเบนโดนกู
เฮ้ยตอนนี้ใครไม่มียาอะไรบ้างเนี่ย
เป็น24เป็น24
มี first aid หนึ่ง
เอ็ดมี4เอาไปหนึ่ง
พี่มี SLR ว่ะ First Aid มี3 Bandage 13ยาน้ำอีกเพียบ ก่อ2หมวก2เพียบเลย
ที่ต้องการ scope ไกล
ผมก็ยังไม่มีใช้เลยพี่
ไม่มี
นักเทศและในบ้าน
ไม่จำเป็นต้องใส่แม็กเทปเรา option แค่นี้ก็พอเกินพอแล้ว
ไม่
เฮ้ยมี HKS ปืนเคาะอยู่ในเบนซ์
โอ้
แพ็คอยู่ไหนเบน
เทพแบงโคตรเยอะ
โอ้โหคุมไม่อยู่เลยดึงไม่อยู่เลย
โอ้ บอดเป็นแม็กเลย
มันดึงไม่อยู่ว่ะ
มันใช้ปืนอะไร
เบอร์ไม่รู้ว่ะ มันใช้เบอร์รี่เหมือนกันว่ะมีคอมเพนด้วย มีสกาด้วย โอ้โหคุมไม่อยู่เลยยาเยอะเพียบเลย <laughs> ดีดเป็นม้าเลยชิบหาย
หารถเด่น
มี buggy อยู่ข้างล่างอ่ะ
แล้วแค่สองนี้
พี่มียาเยอะ
ขับรถไปหาเขาไป
ขับรถไปรับพี่โอชิไปก่อนเลยไปเบนซ์ขับรถช่ำอ่ะ
มาอีกเจ็บ
เฮ้ยเราไม่ห่วงพี่โอชิเลยนะวิ่งมาอย่างเดียวเลยเบนซ์อ่ะ
ไม่ดูแล
ยาน้ำแบ่งไว้
มีพี่
รถก็ไม่ขี่ก็วิ่งชอบ
เฮ้ยเราสายเงียบ วงไม่ไวเหมือนแข่งหรอกไอ้เหี้ย
วงไวกว่า แต่อันดับดิ
ช้ากว่าไม่ใช่เหรอ
ไวกว่า
เนี่ยใครมาจอดรถถังไว้ในเนี้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหคุณไก่อ่ะคุณมีก็ไม่บอกไม่กล่าวเลยอ่ะ
คุณไก่คูณสี่นะ
โอ้ผมคูณสองเองคุณ
เอาคูณสามมาใช้
ได้มาแล้วคูณสามอ่ะ
เอาไว้สเปรย์
เก็บเกาะสาม
ผมเห็นคุณทิ้งคูณสามมาผมเลยชงิกมาเลย
แล้วก็สี่คุณเอาคูณสามผมไปเหรอเนี่ย
เฮ้ยคุณพูดใส่ร้ายผมแล้ว
คูณสามมาเฉย
คุณจะมาบอกว่าผมขโมยคูณสามคนได้ไง
สามมาเฉย
เฮ้ยมีคนตกรถวันนิวไทยแลนด์ว่ะ เขาชน มีรถมามีรถมาอ๋อ
ต้นไม้แล้วก็พุ่งออกขึ้นรถ
เบนนั่นเบน
เฮ้ยคุณผมหลอนอยู่ช่วงนี้อย่าเพิ่งบูลลี่ผมคุณอะ มาเก็บของได้เพียบเลย
ตกไกลบอกด้วยนะยาน้ำขาดมาก
ได้ M4
ยาน้ำเนี่ยในเนี้ยพี่
ไอดกอะ
พี่ในเนี้ยยาน้ำอ่ะ พี่ไปไหนพี่กลับมาที่ ในห้องนี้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 
ไปฟาร์มที่อื่นเนี่ย
ไปเอายาน้ำก่อนเถอะพี่ ผมหาขบไกลก่อน
เฮ้ยพูดถึง M4 แล้วได้
เค
M4 อ่ะ
ยผมได้คูณแปดว่ะคุณ กระสุนเขียวเพียบเลยข้างบนอ่ะ
red zone อยู่ที่เรา red zone
เฮ้ยคูณสามเหลือวะ มีใครเอา
ขอ
เอาให้หน่อยเอา
ให้สรุปใครจะเอา
กูมี holo กับ red dot
เอาไปเลยงั้นนะ ได้คูณสี่สเปรย์ได้
เสียงบันไดอยู่ไหนวะ
บันไดอยู่ทางนี้ พี่ นี่อ่ะ เฮ้ยวงมาแล้วไปดีกว่า
ไม่อยากเป็นคนบาป
เออว่ะลืมไปเลสโซนอยู่นี่ว่ะขอซุกก่อน
ไม่เป็นคนยิงอยู่ข้างหน้า
เฮียหัวกูชนวะ
คุณบนเขาข้างหน้าเราเลยนี่หว่า
ใครมีกระสุนเขียวเหลือแบ่งมัน
เนี่ยพี่ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีพี่มีเท่าไหร่แล้ววะ
อ้อ อ้อ
ที่มี
ตกนานอย่างวะ
90แล้ว
เออ โอ้
เอา
โอ้ยเกือบหมดทีม เกือบหมดทีม
เบน
กู
เหี้ย
ทำไมเบนทำอย่างนี้อ่ะ
เดินไปพอดีดีนะกูยังไม่ถึง
โอ้โหเต็มหน้าเลยยัดแม่
ดีนะไม่หมดทีม
พี่ไปชุบน้องนะ
โอ้โหมันตกข้างนอกทำไมโดนข้างหลังวะโดนข้างในวะ
เออ เออนั่นแหละ
โอ้โหแม่งเอ้ยอะดรีนาลีน
อย่าน้ำกูหมดเลยคราวเนี้ยกู ได้คอนเทนต์แล้ว
โอ้ ชีวิตแม่งโคตรบัดซบเลย
ดีนะกูเดินไปยังไม่ถึงไอ้เหี้ยเหลืออยู่ประมาณก้าวหนึ่ง
เบนรถอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบ้าน
ขับไปเอามันป่ะ
น่ามีคนขี่รถอยู่น่ะ มันจอดเหรอวะ เดี๋ยวมันจอดมันจอด
งั้นเดินไปเอามันป่ะ
ได้ได้ แม่งลงจ้า
ไม่โล่งหรอกไอ้กองเฟืองอันนั้นไม่ได้แล้วระเบิดไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ห้องน้ำเห็นไหมห้องน้ำอ่ะแม่งหินอยู่สองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งด็อกแดกด็อกแดกอยู่เลย มันยังไม่เห็นพี่
โอ้ฝนตกหนักที่ไหน
แม่งนั่งพันยาใหญ่
พร้อมยังพร้อมยังพี่เปิดได้พี่เปิดได้
ยัง
ห้องน้ำไหนห้องน้ำใกล้เนี่ยเหรอ
ไกลนู่นพี่บนเขาอะ
ปล่อยมันขึ้นไปก่อนปล่อยมันขึ้นไปก่อน
ปล่อยมันขึ้นไปก็เฮี้ยแล้วมันมองมาทางกูเนี่ย
เห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็นพี่ อยากเปิดมากเลยว่ะเบนซ์
อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยอยู่ข้างบนว่ะมันโยกไปแล้วโยกไปแล้วโยกไปแล้ว
ยกตามอยู่ ให้มันเห็นก็พอ
อยู่ตรงพี่ mark เดี๋ยวพี่ mark ให้ อีกตัวนึงมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรง mark เลยตรง mark เลยตรง mark เลย
เห็นแล้วแสงไฟแม่งแตก ตุย
มันโดนยิงน็อกมันโดนยิงน็อก พี่โอชิกูอยู่ไหนมาน่ะไกลจัดเลย
กำลังไป
ซ้ายขวาเลยนะ
ใครไม่บอกกู
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะไม่รู้คุมเบอร์รี่ลงหรือเปล่า
เมื่อกี้พี่เลยบอกว่าพี่ไม่ใช้ AK แล้ว
นู่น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 วิ่งมาฝั่งนี้แล้ววิ่งมาฝั่งนี้แล้ว พี่อยากยิงมากเลยว่ะ พี่ยิงได้นะ
เอาตัวไหนอะ
ตัวเนี้ย
ตัวใกล้ไหมเอาเลยถ้าตัวใกล้อะ
เนี่ย
เรามันนิ่งก่อนเรามันนิ่งก่อนตัว HS ไหม ผมแม่ง3ตัวเลย
พี่ SLR ว่ะ น็อก พี่เปิดแล้ววะ ตรงหินมีตัวหนึ่งนะเบนซ์ หินหน้าพี่เลย แล้วก็ฝั่งเบนซ์
น็อกน็อก
เฮ้ย M24 ใครอ๋อพี่โยชิ เนี่ยอยู่หินแถวๆเนี้ย แถวๆหินเนี้ยเบนซ์
ตาย
เหลือตัวไกลคราวนี้ เหลืออีกที่หนึ่ง
กูยิงศพอยู่อะ ไอ้เหี้ยมีคนยิงมีคนยิงพี่มีคนยิงพี่
ใช่พี่ โอเค นัดหนึ่งซากมาก หินนี้หินนี้หินนี้เบนซ์
ไหน
หิน mark เลยหิน mark เลย mark เหลืองเลย mark เหลืองเลยตรง mark เลย มันโดนยิง
โดนยิง
ตายตัวนี้ตายตัวนี้ตาย เฮ้ยกลับมาก็ได้ยิงแล้วครับ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ตัวที่ยิงไอ้ตัวนี้หาไม่เจอ
ข้างหน้าเราเนี่ย
เฮ้ยกูว่ากูจะบาปอีกแล้วว่ากู หายาแล้ววิ่งออกจากเลสโซนก่อน
พี่ยิงโดนหนึ่งนัดหน้าพี่เลย ในวง
อยู่ไหนวะ
ต้นไม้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 
ต้นไม้นี้เหรอพี่มาร์คผมป่ะ
หน้าพี่อะหน้าพี่อะ น่าจะใช่ใช่ ต้นไม้ที่ติดใกล้ๆติดเขาอะล่าสุดนะ ตอนนี้ไม่เห็นละพี่ยิงโดนไปหนึ่งนัด
โอเค ผมเก็บของก่อนดีกว่าวะ
มีแล้วน่าจะถอยแล้วแหละไม่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มันโยกว่ะ
จะโยกแต่ไม่มองไม่เห็น
โยกประมาณแถวๆนี้เบส
แต่แถวข้างหน้านี่แหละ ยังมองไม่เห็นอ่ะ
สวย มีรถไปต่อมั้ยน่ะเราอะโคตรไกลเลยนะ
เสียแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขียนแล้วพี่ พี่มียาปะน่ะ ยาน้ำอะ
ไอ้ศพยันนะ
ไม่น่าเหลือแล้วผมเอามาหมดแล้วพี่วิ่งมาเลย วงจะเดินต่อแล้วอีก56 วิพี่
ศพอยู่ตรงนี้อยู่
เฮ้ยสโมกพี่หมดว่ะเบนซ์
มีหนึ่งมีสอง
อยู่ในศพอ่ะอยู่ในศพอ่ะมีปะ
ไม่มีมั้งแม่งรถควันอ่อนเหรอ
ไม่มีว่ะ
ไงก็ต้องขี่อ่ะ
เออ พี่ยาในศพนี่นะ ตรงนี้นะตรงมา
พี่ได้ละพี่ได้ละพี่ได้ละ แต่พี่ขยะน้ำ
พี่มารีบมาเร็วๆด่วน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  เดี๋ยวเบนซ์มึงใจเย็น เอาไป
คูณสามเหลือ
ผมเห็นรถมออยู่ตรงไหนวะ รถมอ
จอดสิจอด วิ่งวิ่งไปไหนแล้ว
นี่มาขึ้นรถ อ๋อไม่ต่าง ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
ดีกว่าตรงนู้นอ่ะ
อ้าวกูปั๊มยาไม่ได้
มันชุดเดียวหาย
ปั๊มไม่ได้พี่
ปั๊มยาไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่รถมอเร็วกว่าอันนั้นอยู่แล้วถ้าน้องไม่พารถล้มอ่ะ
ทันเบเนตได้
โดนโมโลตอฟว่ะ เบนซ์อย่าลืมนะกองฟางมันไม่ได้แล้วเฮ้ย ข้างหน้าเลยดีกว่า
ตรงส่วนเขียวอยู่ไหม
ไม่มีพี่ใช้แต่กระสุน AK อ่ะ
แบ่งได้พี่มี101
อะไร120
อุ้ยเหี้ยตกใจรถ
อยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่ได้เล่นนานก็ลืมหมดแล้ว
ตายเลยนะ
โคตรไกลเลย
เกลียดหมอกมากเลยอ่ะจอผมขาวโพลนเลย เวลาเป็นหมอกนี่เบ้นเห็นขาวแบบ ขาวสว่างจ้าเลยไหม
สว่างไม่เฉย พอเห็น
พี่แทบไม่เห็นเลยวะไกลๆอ่ะ พี่ต้องดูในไอจอ live stream อ่ะถึงจะมองเห็น
ตัวเดียวไม่ใช่
พี่เดินดันฝั่งนี้นะ
เดิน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 ดันเข้าวงเลย
นะ
ว่ามันฉีกซ้ายไป
เบนดูไว้นะ พี่จะทานเข้าวงมาหาที่เล่นแล้วนะ โอ้โหแล้ววงไม่มีที่เล่นเลยไม่มีที่จะเล่นเลยตรงเนี้ยมีตรงเนี้ย
โดนละ
ไม่ได้ยินเสียงรถ
มาทางเราปะ ไม่
อาจจะ
จะมา
มามั้ง ขี่ลงมันขี่ลง มันจะไปทิ่มบ้านฝั่งนู้นน่ะ
เบนพี่อยากไปบ้านตรงเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ามีคนจองหรือยังตรงพี่มาร์กอะ เบนคิดว่าไง
ได้หมด
มีว่ะเบน
ไม่มีรถจอด รถขี่หรอ
พี่ยังได้ยินเสียงรถมันกึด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 อยู่เลย
เสียงมียาน้ำปะ
มีพี่มีสี่ป๋องมาได้แบ่งได้ ตรงนี้นะ เนี่ยกลัวมีคนว่ะอยากเข้าไปชิบหายเลย
เอามาละทิ้งเลย
พี่ทิมนะเบนค้ำข้างบนไว้นะ
แค่นั้นนี่
โอ้โหมึงเห็นวงวะ เราต้องตีไอ้พวกตรงเนี้ย เนี่ย ข้างหน้าด้วยเห็นนะเราต้องไปตีตรงเนี้ย เอาไงตีเลย
ตีหมดอ่ะ
ไป ข้างหน้าเราเลยนะ พี่อยู่ชี้ปั๊มยาน้ำให้เต็มเลยพี่ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดยาน้ำอ่ะ
กล่องเดียวนะ
ใช่ครับ หรือเราจะข้ามไปตอนหมอกมันหนา เป็นตัดสินใจดิ
รอดูก็ได้ เผื่อเราเข้าไปก่อนแล้วหลังนั่งตุยเราจะ
นั่นแหละ พี่ไม่เจอใครเลยวะ โอ้โหกูไม่ได้เล่นนานกดดันสัตว์เลยเฮีย ข้ามไปเล่นเนินฝั่งนั้นนะ
ใช่ ตกเลยเยอะแน่ โล่งไป
เล่นได้ปะ
โล่ง โล่งเลย
<laughs> ตรงที่แม่งโล่งหมดเลย
เดี๋ยวนะ
พี่ว่าไอเนี้ยตีเนี้ยมันต้องเข้าทางนี้ว่ะ
แม่งฟรีบ้านสบายฟรีบ้าน
พี่เล่นหินนี้ละกัน พี่จะเล่นหินนี้หรือหินหน้าพี่โยชิ
ได้หมดอ่ะ วิ่งแล้วนะ
เฮ้ยเบนซ์ข้างหลังพี่เข้าว่ะ
หลังประมาณไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตีหนึ่งเลย
โดนหนึ่งนัด
อุ้ยไอ้เหี้ยชิบหายละเข้าเต็มเลยข้างหลังเต็มเลยนะตีหนึ่งเลยเบนซ์ ไว้ได้ว่ะพี่
โอ้หลังเข้าหลังเข้าหลังก็มี ไม่ได้อ่ะ
หลังก็มีเบนซ์
ได้หลังพี่ก็มี
บนโล่งๆเบนซ์บนโล่งๆน่าตรงศพพี่อ่ะตรงศพพี่อ่ะ
หมดอ่ะสองฝั่ง
เอาว่ะ หายตรงนี้พอดีเลยไอ้เหี้ย นนต้นไม้นั่น ไอ้เหี้ยหมอกหายพอดีเลย มีตัวประกบหลัง เห็นมึงปะน่ะ เห็นมึงปะน่ะ อุ้ยเลือดแตกพูดเลยหลังต้นไม้ เห็นมึงปะน่ะ เบน <laughs> เห็นมึงแล้วนะ <laughs> อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกน้องอย่าลุก <laughs> งด เฮ้ย on fire ว่ะนี่เห็นละข้างๆออกมาแล้วนะ ตรงศพพี่โยชิละ น่าจะมาหามึงแล้วแหละ ตรงศพพี่โยชิมีระเบิดไปปะ นู่นไป smoke ไป smoke เบนซ์ไป smoke ระเบิดมา ไอ้เหี้ยถ้าเป็นระเบิดแผดก่อนกูว่าไม่น่ารอดแล้วแหละมาแล้วเบนซ์มึงต้องขึ้นไปเอาตี้บนเบนซ์2-4แล้ว นี่ที่ จะเป็น2-4ตรงนั้นประมาณ สวย เห็นนะ on fire ช่วงนี้น้อง on fire โอ้มีคนมาแบก ได้3 kill ครับ
ไฟไว้